ต่อไปมาตรา 158 นะครับ มาตรา 158 เนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นของมาตรา 156 และก็มาตรา 157 แต่เป็นเรื่องของการสำคัญผิดโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หลักกฎหมายนะครับ มาตรา 158 ความสำคัญผิดตามมาตรา 156 หรือมาตรา 157 นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นโดยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ ของบุคคลผู้แสดงเจตนานะครับ บุคคลนั้นจะถือเอาความสำคัญผิดนั้นมาใช้เป็นประโยชน์แก่ตนไม่ได้ นะครับ เป็นข้อยกเว้น keyword ที่สำคัญก็คือผู้แสดงเจตนาสำคัญผิดตามมาตรา 156 หรือมาตรา 157 ถ้าเกิดว่ากระทำไปด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ จะถือเป็นประโยชน์แก่ตนไม่ได้นั่นเอง ตัวอย่างนะครับ เขียวนะครับต้องการซื้อที่ดิน 1 แปลงนะครับ จากการประกาศขายทอดตลาดนะครับ แต่ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปตรวจสอบความถูกต้องของที่ตั้งที่ดินแปลงนี้นะครับ โดยเข้าใจว่าที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับ ไม่เป็นที่ดินตาบอด หลังจากนั้นครับ เมื่อเขียวได้เข้าประมูลที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ ปรากฏว่าเขียวมาทราบในภายหลังนะครับ จากการที่ประมูลแล้วว่าที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับ เป็นที่ดินตาบอด ดังนั้นเมื่อเขียวไม่ได้ไปตรวจสอบความถูกต้องของที่ตั้งที่ดินนะครับ ก่อนที่จะเข้าการประมูลนะครับ จึงถือว่าเป็นความบกพร่องนะครับ และถือได้ว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงครับของนายเขียวเอง เพราะฉะนั้นนายเขียวเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยไม่อาจจะอ้างความสำคัญผิดนะครับ ในที่ตั้งของที่ดินนะครับ มาเป็นประโยชน์แก่ตนได้นะครับ มันเป็นข้อยกเว้นนะครับ ซึ่ง ตรงกับหลักกฎหมายของมาตรา 158 นั่นเองครับ